เออแบบว่า อาจารย์มันตายที่แบบนี้
อึบอึบโดด อึบ ต่อสองครับ เนี่ยพี่น้องเด้อ ตักอีตองหรือว่าลองซ่อนครับพี่น้องอึบอ้าวมาสู่บาทครับพี่น้องมาสู่บาท นี่ครับง่ายๆอืม
เอาของงานขึ้น
อึบ โอ้บอนดีครับป่า อึบนาน สามสี่ ปลาที่ได้ครับพี่น้องปลา ปลาขาวสอยปลาเอ่อปลาบักแปบ นะปลา เอ่อปลาเกปลาตะเพียนก็ได้อยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นปลาสอยครับ โดดบ่โดดนี่ก็นี่ครับปลาบักแปบมา ปลาบักแปบกับปลาขาวสอย เอาดี
ลอยให้
อืมบรรยากาศครับ
ลูกหัวปู
การหาอยู่หากินครับ อึ๊บ
มันเห็นเพี้ยเพี้ยเพี้ยอยู่บ้านพันงวดแล้ว
เออ คือ โดดที่เขาโดดที่เขา อู้นี่ โอ้มันเป็นปลาบักแปบตัวส่วนหลายมันเลยบ่ค่อยโดด รอบนี้ปลาบักแปบ พูดเราอยู่หลังอันนั้นมันจะบ่เข้าว่ามองมองหลังแพร่ห่างเพิ่นว่าซั่นนะ
จังหวะว่าน
น้ำค่อยๆน่าจะเข้าเด้
วันนั้น
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โดดเข้าเรือกับพ้องกันเอารอดกับพ้องกันพี่น้อง <laughs> คือบ่ คืออยู่เด้ผมว่านั่นเนาะ
แก้วซื้อแก้วซื้อเนาะ
เออแม่นแม่นลองไปเบิ่ง
บ่อย่างนี้เดี๋ยวนี้มันเป็น
หลังหลังอ่ะ
มันเป็นเขาเดี๋ยวไปมันสิ
โอ้มันสิบ่อนยุบยับยับดอกติ
บอลนับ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 
ถ้าว่ามึงหันแล้วมันบ่อนอยู่ผมยางมานั่นมองปลาใหญ่บ่อนเลยขึ้นไปนั่นมอง พุ่นเรามองกอไผ่ก็เห็นบ่อนอยู่นั่นเดี๋ยวไป ยุบยับยุบยับอยู่นั่น นั่นน่ะ อยู่มองฟดไม้ไหมมองมองหลังอุ้มไม้นะครับบ่อนดีครับนะ แต่เพิ่นมีเบ็ดเพิ่นเนาะ
โอ้เบ็ดโอ้ข้าเจ้า
เออเขาเจ้าซีดเบ็ด
กวนกันบ่
เออ
มันจะกวนกัน
ครับ เอารุ่นกันต่อครับพี่น้อง เออโดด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 บ่ อึบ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 อ้าว ปลาบักเปียบ ปลาขาวซอย อาญาอาญาอยู่ นี่ครับเขาสู่บาท เขาสู่บาทพี่น้องบาทสองบาทสามไป อืม ตักง่ายๆครับ โดดโดดโดดเออเอา แต่ว่าออกก็พ้องกัน
ปลาใหญ่ตัวนี้
มันบ่อนอยู่นี่หลายเท่ารอบติ
เนาะอันละก็
โอ้สิมีย่อเนาะ
นี่เนาะ
เพราะบ่อนดูแม่มึงหันไหม
แต่มันมาบอลเขาไป ใส่ไปก็เต็มเลยละ กินเลยละ
<laughs>
เป็นง่ายๆนึง
เอาโดดลัดแล้ว อึบโดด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 โอ้จังหวะนี้ครับพี่น้องโอ้เอา เต็มเต็ม เอาดีอยู่ โดดโดดอืม เข้าสู่บาทครับเข้าสู่บาท
มันคือวางแหลกๆแหลกๆ
วางแรกโดดดีเนาะเข้าดีอยู่
ห่วย
ล่องเบิ่งว่าล่องเบิ่งว่า <laughs> ให้ล่องนี่ไปยัง ขึ้นโดดดี ขึ้นขึ้นดูเถอะ
ว่า
แตกตึ้มเลยไหน <laughs> นั่งซ่อมเบิ่งครับกลางหน้า ปลาบอนดีครับปลาใหญ่บอนดี เออแต่ว่ามันคือพอเขามานี่ เอา ลุ่นต่อพี่น้องลุ่นต่อ โดดโดดออกโดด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 เอาเขาดีอยู่ด้วยพ่อ ถือดีอยู่ เออแต่ว่าต้องเว้นระยะห่างนิดนึง
น่าเป็นว่า
เออ เขาดีอยู่เขาดีอยู่ อืม อึบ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 นั่นเขาแล้วพูดน่ะเขาดีอยู่ บาดซี่ปัญหาแล้วพี่น้องเอา นี่นะครับ เฮ็ดบ่ยากเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ต้องใส่พละกำลังพอสมควรครับ เออนี่ครับต้องใส่พละกำลังพอสมควร บ่แม่นว่าเอากันง่ายๆถือว่าอันนี้อยู่ เออยังบ่ยอมหนีปลาบ่อนอยู่หม้องเก่า อาจสิหลายตัวแล้วครับ อืมมันวนอยู่หั่น
นี่เนาะวางน้ำแห้งไปมันก็บ่ไปเด้
ครับ
เพราะว่า
มันเฟียเหาะอยู่หั่นดอกอู้จังหวะนี้พี่น้อง อาญะอาญะมาเป็นบาทอยู่นี่ เฮ้เอา อู้ย เอาสี่หา เอาเริ่มเขาแล้วพี่น้องเริ่มเขามาแล้ว ถือดีอยู่ โดดปะโดดโดดเขาเรือกับพ้องกันนะ ตัวโดดเขาเรือกับมี่ เขาดีเขาดี เอา ไปเบิ่ง เปลี่ยนมุมจักหน่อยครับ
ถ้าได้ปลาข้าวยักตัวไป
แต่แหกับบ่เขา
อืม
แหบ่เขาไปไงแลนตรงกลาง
แม่น
เหมือนกันพี่น้องนะเขาว่าโดดที่เขาว่า โดดออกแล้วโดดโดดโอ้ยเบิ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งม่วนดี นะครับ ใส่มากกับสิดลงสิดลงเนาะปีนทางนะครับแป๊บเดียวนะพี่น้อง แป๊บเดียวได้หลายเติบแล้วนะครับ โดดเอาอู้จังหวะนี้ครับพี่น้องเป็นสิบเป็นสิบ เอา เขาดีเขาดี โดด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 โอ้ย เหลือหาตัว เอา
เปลี่ยนขาใหม่อีกแล้วป่ะ
เออหามาดามเขาเอาขามาดามอีก ดามใส่อีกว่าต้องไปเปลี่ยน มาดามใส่ให้มันแข็ง เออเอา เดี๋ยวพี่น้องดูดู เออเหลือตัวเดียว
ก็มีออกก็ตัว
ออกเบิด บ่ท่านมันมันอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยเห็นไหม
เออพักยกพักยก
มันต้อง
อืม
ยกอันนี้มันต้องให้มองน้ำสัดๆจัง
เมียนครับสัตว์ให้มันปีนปีนหน่อยเนาะ
เพราะว่า แงมันต้องค่อย
มันมันจะเงินเขามาซ้อ
มันต้องออกจาก แง แต่น้ำบ่สัดเฮาเฮาได้ออก
มันมันจมมันยกขึ้นยากดิ
เฮาได้ออกแห้งหลาย
เออเมียนครับเมียนตัวนั้นมันจะซอยดึงดึงขึ้นเนาะ
อันนี้ก็ เฮาเฮ็ดเฮาดันดันให้มันตึงนะว่าว่าน้ำไหลบ่
ครับ ครับ
เฮาดันให้ ให้สะดุ้งมันตึง
อึ๊บอุ้ยโดดแล้วพี่น้องอึ๊บโดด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 เสียไว้จังน้อยเสียไว้จังน้อยนี่แหละพี่น้องนี่เนี่ย จังน้อยจังยกนี่ก็ถือดีนะครับเออ เอา <laughs> นี่นะครับ ตืบโดด บาทสามบาทสี่ เอิบ นี่
บ่ เอา
ปลาขาวม่น ปลากระตัวงามดีนะพี่น้องแน่นี่ครับ ตัวงามดีสดสด ตัวดีดองดีดองดีดอง
เช้าข้าวเดียวก็ได้หกสิบกว่าโลได้หรอ
มื้อเช้านี่บ่ครับ อืมแสดงมื้อเช้าขึ้นดีครับ เออ ยามมันขึ้น เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้องโดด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 โอ้ตัวใหญ่เที่ยวนี้ ปลาขาวจะตัวใหญ่ๆรอบนี้ครับ อืมขนาดว่าบ่ทันเลยพี่น้องเนี่ยนี่ ขนาดว่าตักบ่ทันปานใด เออ อึบ เอาเข้ามาอยู่ <laughs> ทางคุณกับเขาดี อึบอึบนี่ครับปลาบักแปบรอบนี้ อ๋อ ฝาก เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับ คลิปนะครับการหาอยู่หากินครับของคนอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับการ ตัก ตักอีตองหรือว่าล่องช้อน นะครับมื้อนี้ ก็ ปกติก็สิลองไปน้ำแม่น้ำนะมื้อนี้ก็ ผูกเรือไว้ครับเออผูกเรือไว้แล้วก็ลองอยู่ข้างฝั่งนี่แหละพี่น้องนี่ ก็ถือกันจังซี่แหละพี่น้องถือสุบาท อืมอันนี้คือแบบว่าขนาดว่าบ่ถือเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเมื่อเช้า คุณพ่อว่าถือได้หกสิบโลอยู่ว่าซั่นเมื่อเช้านี่ ว่าซั่นแม่นยามกลางคืนนี่ก็คือแบบเรือลำนี้ก็แป๊บเดียว อืมถือคักนะครับนี่ครับแห่งเขาแห่งถือถือปลา เกพร้อมรอบนี้ครับ นี่แหละครับ เบิ่งเอาพี่น้องอืม เขาดีครับ ขนาดแบบว่า ลองไปกับตักลองตักลองตักตลอดนะพี่น้องนี่ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวอู้ยโดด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  คนนะครับ อ๋อยังเหลืออยู่โดดออก ก็ยังเข่าคือเก่าครับพี่น้องนี่ ฝาก เอฟ ซี ด้วยพี่น้องได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจครับทางทีมงานให้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับการหาอยู่หากิน
เพจเพจชื่อว่าจังได
อ่าไทยอีสานบ้านเฮาครับพ่อ้
โอ
เข้าไปเบิ่งนะพ่อเด้อ เบิ่งเป็นบ่เบิ่ง Facebook บ่ เออนะครับไทยอีสานนะพิมพ์ลงไป เออนี่นะครับตักจังซี่ละเอา เอาพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ผมกับคุณพ่อครับก็ขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับนี่ครับถือคือเก้านั่นละยกจังไดก็ถือท้ายเบิดมือก็ถือถือเบิดมือละพี่น้องเออพอกันไหมคลิปหน้าครับผม